มาเบิ่งรถไถเพิ่นหักเพิ่นมากมากพี่น้องรถไถ รถไถคันนี้จักปีเหรอแม่
สิบสี่สิบสี่มาอยู่น้ำเฮาสิบสี่
โอ้ ไฟไฟแตกแล้วอ่ะทุกคน
มาอยู่น้ำเฮาสิบสี่อยู่น้ำเพิ่นเจ็ดเป็นประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
รถไถคันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วทุกคนมันเอียงก่อนแม่ไปซื้อเอียง
อาว่าแม่ว่าสิเขาไปซื้ออะไรอันนี้มันหากว่าสิไปหดนะ
อ๋อนะสิไปนะคุณแม่จะไปนา
แมน
อะไรมันหักสิ
แมนอะไรมันหากว่าจะ
สิพาคุณแม่ไปซื้ออะไร
ไปซื้ออะไร
ไปซื้ออะไรรถไถอันนี้รถไถคันเดิม
มาใส่ ใช่คันเดิมคันแรก
คันแรก เออ พูดแต่แม่ดูแลรถไถดีนะรถไถก็ยังใหม่เลย
แมน
แต่ว่าเครื่องอะไรมันก็คงน็อกไปเกือบหมดแล้วแหละ
ไปสู่มือไม่ได้อยู่จักมือ
เออ
ไถทุกมือพี่น้อง
ไอ้นุ่มรถไถ
ไอ้น้องรถไถออกไถทุกมือ
รถไถคันนี้ชื่อพี่ดิวนะจำได้เลย
ใช่ค่ะ
เออคือเขาโอนลอยมาสิบห้าปียังไม่ได้ไปโอนเลย
ยังไม่ได้ไปโอนเรา
จริงยังไม่ได้ไปโอนเลย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งว่ากันเด้อผู้ต้นทาง
เออ
เพราะท่านได้ว่างไปโอนอยู่ค่ะ
ไปเดี๋ยวพาคุณแม่ไปซื้ออะไรรถไถ
ไปซื้ออะไรแป๊บนึงแล้วนั่นนั่นบ่ได้ผานอันอันสสสลักมันหักพี่น้อง
เออไปซื้อ
สลักผานหัก
พาเราไปซื้ออะไรก่อนพี่น้องอะไรรถไถ
อะไรรถไถ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ดิวพาแม่ไปซื้ออะไรรถไถนะครับ ทุกคนแต่แกไม่รู้ว่าพี่ดิวจะไปซื้อรถไถคันใหม่ให้แก ตอนนี้แกไปเปิดประตูหน้าบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่าเอาแม่ขึ้นรถเด้อ ขึ้นรถ
ฝนดีพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ซุ่มต่ำ
เมื่อมาพี่คือพาสิไปซื้อไอ้อะไรอยู่ตลาดแหม่คุณร้านคุณแหม่ร้านเขาขายอะไรรถ
นี่ ฮะ กะล้านนี่แหละเขามีอะไรนี่ มาเบิง แถวนี้แหละเขามีอะไรนี่เพราะว่ามันเป็นอะไรของแท้ อุ้ยรถเกียวงามเนาะแม่เนาะ รถเกียวงามรถไถงาม
ตายมากเลย เห็นจ้ะ
อันนี้ก็แบบรุ่นรุ่นใหม่เลยเหรอ อะไรอะไรวันนี้สิมาซื้ออะไรอย่าง
อะไรอ่ะนี่มันหาอะไร ฐาน
แบบใดอะไรแบบใด
อันโตสลักฐานมัน
อู้
สลักฐานมันหัก
อ๋อสลักผ่าน
สลักใส่ฐานมันหัก
สวัสดีครับ ที่นี่มีอะไรขายไหมครับ อะไรอะไรกับมีเด้แม่อะไรกับมี อ๋อ สวยเนาะ
โอ้สวยแท้
เฮ็ดจังไหนสิมีเงินซื้อเนาะแม่เนาะ
นัว
เอออุ้ยอันนี้มีแอร์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะนี่เป็นตู้แอร์
เวอร์มากเฮ็ดยังไงเฮ็ดจังไหนสิมีเงินซื้อวะ
เอ้ยมีเหรอ
<laughs>
เนาะต้มเป็นบุญตาเนาะ
เมืองเนี่ยแม่
โอ้ยได้เห็นเป็นบุญตา
ขอไปเบิ้งหน่อยนะคะขออนุญาต
เออ
ได้เห็นเป็นบุญตา
แต่ลองไปนั่งเมืองกันนะ
สวยค่ะ
อุ้ยมีแอร์พร้อมเนี่ย
แมนค่ะนี่เครื่องเสียงของค่ะ
เอาฟังเพลงได้พร้อม
แมนค่ะ
มันสิบเพลินเกินไปบ่ครับ
ของเชื่อแค่ว่าบลูทูธ
อันอันนี้คันนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าแสนค่ะ
เก้าแสนห้า ป้าเห็นจังไรสิ่งนี้ปัญญาซื้อเนาะเพียนแฟนครับ
เยอะนะคะ
อันนี้จากแรงครับ
หาสิบแรงค่ะ
ห้าสิบแรงแล้วแล้ว
อันนี้
รุ่นนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นห้าสิบแรงเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว
ที่ไม่มีแอร์
ใช่ค่ะตัวนี้จะอยู่ที่แปดแสน
อันนี้แปดแสน
แปดแสนเพราะมันมันจะห่างกันแสนสี่
โอ้อันนี้เก้าแสนห้าแต่มีแอร์มีอะไรเลย
ใช่
แต่อันนี้มันจะเพลินไปดีว่า
ใช่มีแอร์ด้วยมีเครื่องเสียงด้วย
อ่า ทุกคนเก้าแสนห้าเก้าแสนห้า มัสรุสิมัสซื้ออะไรหรือสิมัสซื้อ
ซื้ออะไร
ซื้ออะไร
ซื้อสลัก
อืมนี่เป็นยาหรอ
สลักฐาน
ที่รักแล้วคันนี้ล่ะเท่ากันเหรอ แถวเนี้ย
ห้าสิบแรงราคาเท่ากันแปดแสนแปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
แปดแสน แปดแสนพวกนี้ก็
อันนี้เป็นสี่สิบแรงค่ะตัวนี้จะเป็นสามสิบสองแรง
อืม
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวเล็กลงมานิดนึง
อืมตัวเล็กอยู่ที่
ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณห้า
อ๋ออันนี้สี่สิบ
ใช่ อันนี้สามสิบสองค่ะ
อ๋อแต่นี้ห้าสิบ
ใช่
แต่ดีชอบอันนี้แหละครับมีใหญ่มาก
ตัวนี้จะ ใหญ่มาก
ล้านหนึ่ง
อันนี้ไม่ถึงไอ้ร้านร้านหนึ่งแสน
เลิกค่าทำถนน
โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
อันนี้มันจะเหมาะกับขนส่งที่เป็นแรงฉุดเพราะว่าแรงฉุดมากเขาจะเยอะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
เหมือนพวกรถทำถนน
มันจะหนัก ใช่ค่ะมันจะไม่เหมาะกับทำนาลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนักมันจะเยอะนิดนึง
รื่นรื่นรื่น เสียดิวด้วยนี่
อืม
รถเสียดิว
ขนมรถไถ
เอาคันนี้ไหม
เอาเลยค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย
มีโปรอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้จะเป็น ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเลยค่ะหกเก้า
อ๋อซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าถ้าเงินสดเหรอจ๊ะ
ใช่ เงินสด <laughs> มีส่วนลดค่ะลูกค้า
เอา
มาไปซื้อสลัก <laughs> ไอ้ซื้อสลักผ่านเนี่ย
เลือกเอาคันหนึ่งมาคันไหน เซอร์ไพรส์เอาล่ะซื้อให้คันหนึ่งเลือกเอามักมักรุ่นใดยางชมก่อน ยางชมก่อน
เอามา
อันรถไถคันเก่ามันสิบสองปีแล้วแฟนคลับตอนนั้นก็แบบพี่ดิวก็ซื้อให้แม่แบบประมาณสองสามแสนไหมแม่ตอนนั้น แล้วก็แบบว่าไม่มีนางก็แบบว่ามีที่ดินเยอะแล้วก็ซื้อที่ดินให้นางเยอะก็แบบว่า
เอาเปลี่ยนรถแล้วค่ะเปลี่ยนรถไถแล้ว
เอ อ ตั๋ววางว่าซื้ออะไร
บอกว่าสิฟ้าซื้อมาแม่ว่าสลา
ใช่
เออดิวดิวโกหกว่าตั๋ววางว่าซื้ออะไร
ผ่านมันหัก สลาผ่านมันหักแม่หญิงแม่ว่าแม่มาซื้ออะไร
เออ แต่พอเรามาเห็นนะว่า
ก็สวยแท้
เออ
สวยค่ะคิดว่าพอดีเลยค่ะแม่
แต่นี้ดิว่าพอดี
พอดีใช่
ถ้ารุ่นเนี้ยดิว่าพอดีแปดแสนเท่าไหร่คะ
แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
แปดแสนเอ็ดเองทุกคนน่ารัก
แปด
ห้าสิบห้าสิบใช่ค่ะแปดห้า
ใช้ขึ้นเบิ้งกันน่ะแต่แม่
ห้าศูนย์คือรุ่นนี้
ใช่ค่ะ
แม่พี่ดิวสายบูนะครับเอาร้องร้องนางเบิ้งกันน่ะ
ลองค่ะลองค่ะแม่ลอง ลองเลยค่ะ
เราชอบรถไถพี่น้อง เออ
สวยมากสวย
เออ ปึ๊บเป็นไงเลขา
สวยมากก็เห็น
เยี่ยมไหม อาเลขาชอบคันไหนถ้าชอบแบบสโคป
รถนี้วัน
แต่อันนั้นเพราะว่ามันน่าจะเพลินมันเพลินเกินเพราะว่าเราเอาไปใช้งานบางทีไปฟังเพลงติดแอร์มันไม่ใช่ไง มันก็ต้องโฟกัสที่การไถดิน
สิบเจ็ดปีรู้นานแล้วรุ่นเก่า
เออ
แดดไหม
ป้าเพิ่นสีได้รถไถคันใหม่ ถ้าเงินสดไอ้ไปเช็คแล้วขอลดราคาเนี่ยขอลดราคาให้นะเงินสดเด้อ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลงไปเช็คกับแม่
เงินสดพร้อมพร้อมโอนเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะขออนุญาต
เออฟังราคาเงินสดพี่น้อง ซื้อให้เพิ่นนั่นล่ะ
สวยมากเลยอะคุณดิว
เออ
สวยหลีสวยค่ะ
อยากได้ก็สิเอาตัว มาให้กำลังใจคุณแม่แหละวันนี้วันวันดีเนาะเจ็ดมีนาสองห้าหกแปดนี่ซื้อรถไถให้ เอาหอมแก้ม
ขอบคุณมาก
เออ นี่ล่ะย้ำคือดิวอยากจะบอกว่าเวลาเรามีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยหรือแบบแม่เรามีชีวิตอยู่เงี้ยเพิ่นอยากได้ยังกะไห้แล้วแล้วไปแหละแฟนคลับมันคือความสุขเพิ่น แม่ดิวอยู่กับหนองนาอยู่กับโคกอยู่กับอยู่กับทุ่งนาป่าเขาอะไรเงี้ยสวัสดีจ้า ขอส่วนลดหน่อยเร็ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เงินสดต้องขับมาที่ไหน
อ่าหนูจะเอาไปจดเป็นรถการภาษี
เงินสดเจ็ดแสน
อ๋อโอเคได้
ให้ค่ะ
หกทุกคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ได้
แล้วก็
ราคาน่ารัก
เดี๋ยวหนูแถมฟรีปั๊มลม
อืม
ตัวกลาง
อืม
หนูแถมให้
แล้วก็อะไร
แล้วก็เดี๋ยวแถมนี่ให้แถมน้ำมันให้
เฮ้ยแม่เขารู้หมดนะ เราไม่รู้นะว่าอะไรผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อะไร เสื้อเสื้อหมด
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแถมให้โอเคเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันตรงนี้
ต้องเอาเสื่อให้ไอ้หลายๆไอ้สิเป็นพรีเซนเตอร์
แล้ว ไม่
เออ
ถึง
เอารถเกียวน้ำหมอ
เดี๋ยวอยากจะนั่งอยู่กลาง ก็ดิว
ครับ
รถเกี่ยวร้อยยี่
คันนี้เท่าไหร่ครับคันนี้
ราคามือหนึ่งอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
เอ้าก็ไม่แพงนะรถเกี่ยวสมัยเนี้ย
ไม่แพงค่ะ
อันนี้ใหญ่สุด
ตัวใหญ่สุดสูงประมาณค่ะ
ล้านแปด
อันนี้เด็ก
สวัสดีครับ
อันนี้เด็ก
ตัวนี้อยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อันนี้ร้านหนึ่งแสน นี่นี่
ไม่ไม่ถ้าเรา
แต่เป็นตัวเล็กค่ะ
ถ้าเราจะซื้อเราต้องซื้ออะไรที่มันแบบ เสียดิวอ่ะมาเป็นเสียดิวที่บ้านแล้วทุกคนไม่ใช่พี่ดิวคิมไข่มุกนะเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ไอดิว
ไอดิว
ไอมากเลยขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ใส่ ใส่ยาวๆเจ็ดแสนหกเองนะที่เขาลดให้น่ารัก
ใช่เจ็ดแสนหกหมื่น
ใช่เหลือเจ็ดแสนหกหมื่นเองก็คือแบบโอเคราคาน่ารัก
ครบเซ็ตเลย
แล้วลูกแฟนคลับคันใหญ่มากมาดูดิวอย่างเงี้ย
บอกของว่าลงไปห้องน้ำมันก็ถ้าได้ใส่มันเต็มห้องแล้ว
เออมันก็ดี
หามันก็จะ
เอามากปอมากปอบอกแฟนคลับเนี่ย
มากค่ะพี่น้องมากหลายโอ้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่อุดหนุนน้องเดียวมาตลอดขอบคุณมากมากค่ะ
แฟนคลับซื้อคลิปให้บุกพีดิวเนี่ยเด้อ เสื่อนรถ
พ่อให้แม่เรียบได้อาศัย
รถไถให้แม่
ค่ะ
ขอบคุณครับไอ ซื้อรถให้แล้ว
โอ้ยดีใจพี่น้อง
เอาอวยพรให้หลานเนี่ย
โอ้ยเจริญเจริญเด้อที่ดูแลแม่ดีมาตลอดค่ะเอ้ยมีความสุขความเจริญนะลูกเหตุหยังทำมาค่ะขึ้นเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุสาจะเป็นดีกับแม่ดีดีกับแม่มาตลอดขอบคุณมาก โอ้ยขอบคุณจริงๆ
ดีใจเด้อเราดีใจเด้อ
ขอบคุณมาก
ได้แล้วท่านไม่นี่ คือสิสมใจคือสินอนหลับฝันดีนะแฟนคลับ
ดีมากดีกับแม่
แล้วอยากได้ตะโดนเหรอครับอยากได้ตะโดนแล้วกันแบบ ก็เลยแบบเออผลักดันนะ นั่งกินตำหุ่งกันเมื่อเช้านี่เนาะ
แม่นเว่ากันเล่นเว่ากันไปเว่ากันมาเอ้ามันอันรถมันสลักหา เข้าไปตลาด
<laughs> นั่งกินส้มตำกับแม่เมื่อเช้าอ่ะทุกคน
สลักมาใส่ มันสองมันมาแม่ค่ะเพิ่นกาวตะปูสาไปเยี่ยมไว้ใช่ไหมไปมันกัดนี่ไปมัน
ความสุขของแม่เราทำได้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
<laughs> ไป โอเคครับโอนเรียบร้อยนะครับทุกคน สื่อจริงเด้อนี่เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันบาท โอนเรียบร้อย สื่อเอาคือจังอัน สมปลานี่ <laughs> เรียบร้อยฟินิช
เจริญเจริญเด้อ
ง่ายมากอ่าติดชื่อแล้วครับ ติดชื่อแล้วครับเออ ให้คุณแม่
อ่า
happy happy ไปไป
ขาทอง